ครับเป็นลูกตั้ง วางเป็นฝ่ายได้เตะเข้ามานะครับ วางได้ครับวางได้วางได้วางมาเล่นครับวางมาเล่น มองซ้ายมองขวามองไปมองมาเสื้อมือนิดๆโอเคลูกนี้ยังไงยังไง ยังไงเรียบร้อยโอ้โห2-0ครับเผลอนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เอาละครับเอาละครับ ต้องแก้เกมกันใหม่แล้วนะครับไกลกังวล โอ้โหเผลอนิดเดียวนะครับซาเลเซีย2แล้ว โอ้ซาเลเซียนี่ก็หมายมั่นปั้นมือมาต่อยอดเมื่อวานเลยนะครับประตูนี้ เอาไปดิยังไงยังไง ไกลวางไกลวางไกลไม่เข้าโอเคครับตั้งเล่นของไกลกังวลนะครับโอ้ไกลกังวลเป็นคนเล่นนะครับ ซาเลเซียก็ หมายมั่นปั้นมือจะแชมป์คว้าแชมป์ที่2ติดกันหรือเปล่านะครับต้องคอยดู เอาละครับไปแล้วลูกนี้ยังไงยังไงแทงเขาไปก่อนแทงเขาไปก่อน แทงเขาไปก่อนโอ้โหเป็นจังหวะตั้งเตะครับผมลูกนี้ วางบอลขึ้นไปนะครับวางบอลขึ้นไปครับ วางเลยออกหลังครับโอ้สนามมันเล็กครับจะวางก็ต้องเน้นนิดนึงครับอ้าวซาเลเซียนฝ่ายตั้งเล่นขึ้นมา สบายสบายครับ2-0ตอนนี้ซาเลเซียนนำไปแล้วนะครับ เอาครับไปต่อบอลขึ้นมาเลยเซียนบอลซ้ายลูกนี้ยังไงยังไงยังไงโอ้โหแต่เล่นโต้ยังไงโอ้ยังไงอยู่ซาเลเซียนขึ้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 นทีหลังลูกนี้ตั้งบอลเล่นใหม่ครับซาเลเซียนอ๋อโอเคเป็นลูกตั้งเตะของ